สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายดีพ่อพี่น้อง
พาน้องสาวหล่ามาเลาะตลาดพี่น้อง มาซื้อเคื่องใส่งานบุญเนาะ ซื้อหยังแน่ เดี๋ยวเบิ่งรายการก่อนมีหยังแน่เนาะ หากะมาฮอดพี่น้องเอ้ย นั่งขับรถมา เจ็บเบิดตา ลมพัดตาเนาะ บ่ได้ใส่หยังมาให้เนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อแนวอันนั้นเนาะ ว่ามีหยังแน่เนาะ ไปเบิ่งตารางก่อนเนาะ เบิ่งรายการก่อนว่ามีหยังแน่
ปาดโต
อันนี้นะตลาด เรามาฮอดตลาดแล้วเนาะพี่น้อง ไปร้านอันนี้ก่อนเนาะ ซื้อให้ ปลาตัวใหญ่ๆ เนี่ยเบิ่ง
ใหญ่ๆ ใหญ่
เอาเบิ่งตัวใหญ่ๆ ก่อน
ใหญ่ๆ ซอยเอ้ย มาซอยเอื้อยแน่จัก
ใหญ่สุดเด้อ ใหญ่สุด
จ้า จ้า มื้อนี้คือมา เอื้อยบ่มานำบ่
บ่ พอ
นี่เนาะ มันใหญ่สุดเด้อนี่ล่ะ
เอ้า คือตัวน้อย แต่เอาตัวใหญ่สุดตัวเดียวเลยได้
เอาตัวเดียวเลย
เออ เอาตัวใหญ่ๆ แบบใหญ่
โอ้ย มันบ่ได้มีมาอันใหญ่อีหลีนั่น ใหญ่แบบโต 2-3 โลน่ะบ่มีล่ะ มีแต่รุ่น
เอาโล โลกว่าหั่นนะ
เออ เออ เอา 12 โตเป็นจังได๋ นี่ตัวก่อน หยุดแน่นะแหละ บอกหยุด หยุดก็บ่หยุด
ซื้อปลาไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก่อน
เอ้า
เอ้า
มันเมาเบียร์นะบ่
หรือว่าเจ้าของเมาเบียร์แล้วจับปลาบ่ถืกบ่
เจ้าหาละ
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
กระชังตัวนี้ตัวน้อยบ่
เออ มันตัวน้อยเด้ เด้น่ะ เฮาเบิ่งกะฮู้นะ เออ เด้ ปลามันบ่คือปลาเกรดมื้อน่ะ เกรดมื้อน่ะสิเว้าหยัง โต 2-3 โลก็มี
โล 2 โล 3 ขีด เออ 25,000 เนาะ
25,000
25,000 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โลละ 23,000
เบียร์ผู้ละจอก เบียร์ผู้ละจอกก่อนจากเมือล่ะ
จ้า
บ่ ไปเอาผู้ละจอกก่อน เอาเบียร์
เอาผู้ละจอกก่อนว่าซั่น ทางเฮามีหยังแหน่วะ บ่ มีเบิดแล้วผักนะ มีกะหล่ำนี่กะหล่ำ
สลัด
แม่
ป้า
แม่ป้า อันนี้เท่าใดบ่ อันนี้เจ้าขายนี่ โล 7 บ่ เอาสองหัวพอแล้วเนาะ เอาสองหัว หัวแน่นๆ เลย
หัวได้โลบ่เอา
จะไปเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น
ເອົາແຕ່ກະຫຼ່ຳນີ້
ເອົາແຕ່ກະຫຼ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຊີເຂົາເຈົ້າຜູ້ງາມ ເຂົາເຈົ້າປູກແນວໃດວະ?
ອ້ວນເບິ່ງດູ ຕາມຶງພໍດີ ຕາກູບໍ່ດີ. 15,000. ວ່າຫົວໃຫຍ່ແບບສອງຫົວກໍບໍ່
ບໍ່ຮູ້ຕິ.
ຫາເບິ່ງພິກກ່ອນ ຢູ່ຮ້ານໃດວະ? ຜູ້ທາງນັ້ນພຸ້ນ ຄັນຕໍ່ໄປເອົາໄປຊື້ບັກເຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັກເຜັດແດງເນາະ ແບບໄປຊີໄວ້.
20,000 ໂລດໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກຳໄລ.
ຄືບໍ່ມີວະອ້ວນ? ຄືບໍ່ມີວະ? ອັນນີ້ມັນບໍ່ແດງນີ້ນະ ມັນບໍ່ແດງ. ເຂົາເປີດເພງໃສ່ ຈັກມັນຊິເຂົ້າຄລິບຫຼືບໍ່ເນາະ. ມາຫາເລາະຕະຫຼາດທັງທີ່ກະໂດນເປີດເພງໃສ່ສະຫງັດ. ໂອ້ ຄືຜິດທາງ. ຍັງສອງສາມຢ່າງ ຍັງສອງສາມຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊິຟ້າວໆນີ້ເນາະ. ກະແຈລົດກໍໄວ້ໃສ່ອວດເອີຍ ເບິ່ງ <laughs> ລືມ. ໄປ ເອົາແບບໃດ ແບບນີ້ບໍ່? ເບິ່ງດູ.
ແບບໂທນຍາວໆນີ້ນະ.
ອັນເທົ່າໃດຄະ? ອັນເທົ່າໃດບໍ່ອັນນີ້ນະ? 4,000. ເອົາສອງ ເອົາອີກອັນນີ້. ສອງອັນນີ້ບໍ່? ສອງອັນຕິບໍ່? 8,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂຶ້ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີໝາກພ້າວຫ້າວ. ບໍ່ມີໝາກພ້າວຫ້າວ. ບໍ່ມີໝາກພ້າວຫ້າວເດ້ບໍ? ໝາກພ້າວຫ້າວ. ນີ້ໆໆ ພໍບໍ່ໝາກດຽວນີ້? ໝາກດຽວ ໝາກເທົ່າໃດ? ເນາະ ກະຫຼາຍ ຫຼາຍອັນ ຫຼາຍອັນພັນແນວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິເອົາອີ່ຫຍັງ. ເຄື່ອງກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະ ຈັກອີ່ຫຍັງອີ່ຢານີ້ ສຳລັບປີຫູຜຶກເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງພິກຢູ່ຫ້າງໃຫຍ່ກ່ອນ.
ເຮົາຊິໄປຮ້ານແມ່ວອນກ່ອນເນາະ ໄປຫາຊື້ຊອກ ຊື້ຊອກກ່ອນ ຊອກໃສ່ມົດເນາະ ໃສ່ສວນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼືວ່າຫາເຂົ້າຮ້ານນີ້ບໍ່? ບໍ່ເຂົ້າຮ້ານແມ່ວອນ ເຂົ້າຮ້ານນີ້ເອົາ ມັນກໍຊິບໍ່ຕ່າງກັນຕິບໍ່?
ຕ່າງກັນຢູ່ ມັນກໍຮ້ານກັນແຫຼະ.
ລໍລົດໄປນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຫ້າງມຶງນະ ມີຢູ່ຊອກນ້ຳປາ ຊອກນ້ຳປາ ແລ້ວກະຫຍັງອີກເກາະ?
ຊອກນ້ຳປາ ນ້ຳຕານ
ເອີ ນ້ຳຕານ ສາຄູ.
ເອີ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ານສະດວກຊື້ ແລກໆກໍຄືຕ້ອງມາເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ
ນ້ຳປາ
ນ້ຳຕານ ໜຶ່ງ ສາຄູໃສ່ແຖວນີ້ນະ ສາຄູນະຮະ. ເອົາສາຄູນີ້ ນີ້ ເອົາສີຂາວຫຼືສີຂຽວ? ສີຂຽວຫອມດີ ແຕ່ມັນບໍ່ພຸຄືສີຂາວ.
ນັ້ນ ຕົກລົງຈະສີໃດກັນແນ່?
ເອົາສີໃດກໍໄດ້.
ເອົາໄປທັງສອງບໍ່?
ຊື້ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈ່າຍເງິນກ່ອນ.
ໃຈ ໃຈໄວ້ລູກເອີຍ ໃຈ ໃຈອອກ ໃຈອອກ ໃຈອອກ. ດຽວເຮັດໂລດແລ້ວກໍຕາມ.
ຮ້ານສະດວກຊື້ ຮ້ານນະ ເຄື່ອງບໍ່ຄົບ ໄປຮ້ານໃໝ່. ມັນມີແປ້ງເຂົ້າໜຽວບໍ່? ຕາສິງ ສິງດາວບໍ່? ແປ້ງເຂົ້າໜຽວ 7000 ວ່າ ຂ້າມທາງ ຂ້າມໄປຂ້າມມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດກໍຫຼາຍໆ ມັນບາງ ລົດຄັນນະບາງ ບໍ່ເຫັນທາງນັ້ນເນາະ. ເລາະຈົນເປັນວິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມຮອບແລ້ວເຂົ້າມານີ້ນະ ເລາະສາມຮອບແລ້ວເຂົ້າມານີ້ ສາມຮອບ ສີ່ຮອບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເລາະເຂົ້າມານີ້ 10 ຮອບແລ້ວ ກ່ຽວໄປໂງ່ມາ ກ່ຽວໄປໂງ່ມາ.
น้องสละจนปวดเบิดขา อันที่เกี่ยวไปลงมาเนี่ยบ่แม่นหยัง เพราะซื้อบักเผ็ด <laughs> หาซื้อบักพริก น้องเอ้ย นี่แหละบักเผ็ดที่เฮาต้องการนะ แบบนี้ แบบมันแดงๆ นี่นะ
น่ะ ไปสิงคโปร์
อย่านะ ซื้อเบิ่ง
ดื้อแล้วพาอุหยังเนาะ จังสิเป็นสีจาง
ย่างกลับไปกลับมา 10 รอบ เท่าไหร่นี่นะ 10 พัน ครบแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องเฮาครบแล้วก็เมือตั๊วเนาะบัดนี้ ซื้อบักเผ็ดมาแล้วสมัครใส่เขาพี่น้อง จามใส่เขา เขาให้หัว เดี๋ยวออกก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้กลับก่อนเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ก็สิได้กลับแล้ว คลิปนี้ก็สิจบไว้ที่นี่เนาะ เลาะตลาดพี่น้องเอ้ย แบบฟ้าวๆ แน่ เพราะว่าเวลาเฮามีจำกัดเนาะ สิได้ห่อให้มันแล้วมื้อนี้ ตอนนี้ประมาณบ่าย 1 บ่าย 2 เลย สิได้กลับไปห่อเนาะ